ท่ามกลางกระแสธารแห่งกาลเวลา การกลับมาของคชโยธี และความจริงที่สังคมไทยต้องขบคิด เมื่อเข็มนาฬิกาหมุนเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สังคมไทยไม่ได้เพียงแค่พื้นที่ทางกายภาพอีกต่อไป แต่กลายเป็นสมรภูมิทางความคิดที่ซับซ้อนและเชี่ยวกรากยิ่งกว่าครั้งใดในประวัติศาสตร์ กระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดโหมกระหน่ำ กัดเซาะนิยามความเชื่อเดิมๆจนพังทลาย และก่อร่างสร้างอุดมการณ์ใหม่ขึ้นมาท้าทายขนบธรรมเนียมรายวัน ในช่วงเวลาที่ฝุ่นตลบจากการปะทะสังสรรค์ทางอุดมการณ์นี้เอง ชื่อของคชโยธี ชายหนุ่มผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยยืนกรานท้าทายสายลมแห่งยุคสมัย ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อันเผ็ดร้อน ได้หวนกลับมาปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ร่วมสมัยอีกครั้ง แต่การกลับมาในครั้งนี้ไม่ใช่ภาพของเด็กหนุ่มเลือดร้อนที่พร้อมจะโต้เถียงด้วยอารมณ์ดุจเดิม สายตาของสาธารณชนกำลังจับจ้องไปยังบุรุษหนุ่มในรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป ความสุขุมนุ่มลึกที่ฉายชัดผ่านแววตา และท่วงท่าที่ผ่านการตกผลึกทางความคิด ทำให้บทสัมภาษณ์ล่าสุดของเขาไม่ใช่ถ้อยคำแก้ตัว หรือการฟูมฟายถึงบาดแผลในอดีต แต่มันคือ สุนทรพจน์แห่งชีวิต
ที่ประกาศก้องถึงตัวตนที่ถูกหล่อหลอมและเคี่ยวกร่ำผ่านกาลเวลา เขาไม่ได้กลับมาเพื่อร้องขอความเห็นใจ แต่กลับมาเพื่อยืนยันด้วยความเชื่อมั่นอันแรงกล้าว่า ในภาพจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ของประเทศไทยที่กำลังเว้าแหว่งและบิดเบี้ยว เขานี่แหละคือชิ้นส่วนสำคัญที่สังคมกำลังโหยหาโดยไม่รู้ตัว แม้ว่าเพื่อนร่วมรุ่นวัยเดียวกันจะพยายามเบือนหน้าหนีและมองข้ามตัวตนของเขาไปก็ตาม วิเคราะห์เชิงลึก ตัวตน การยืนหยัด แล้วรอยต่อของยุคสมัย หากเรายอมวางอคติลงชั่วครู่ แล้วลองมองข้ามภาพจำอันเกรี้ยวกราดในวันวาน เพื่อเจาะลึกลงไปถึงแก่นแท้ของสิ่งที่เขาพยายามสื่อสาร เราจะพบกับความย้อนแย้งที่งดงามและน่าสนใจอย่างยิ่ง ในยุคสมัยที่คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่กำลังวิ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง โอบรับแนวคิดเสรีนิยมสุดโต่ง และพร้อมจะรื้อถอนโครงสร้างเก่าเพื่อสร้างโลกใบใหม่ คชโยธีกลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง เขาเลือกที่จะปักหลักยืนหยัดดั่งป้อมปราการ เพื่อปกป้องคุณค่าดั้งเดิม สิ่งซึ่งเขาเชื่อเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนจิตวิญญาณของความเป็นไทยเอาไว้ และกำลังถูกกัดกร่อนทำลายลงอย่างน่าใจหาย
เส้นทางที่เขาเลือกเดินตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หากแต่เต็มไปด้วยขวากหนามแห่งคำครหา มันคือการเดินทางอันโดดเดี่ยวของการต่อสู้กับกระแสสังคม การถูกตีตราว่าเป็นแกะดำหรือผู้หลงยุค เป็นสิ่งที่เขาต้องแบกรับไว้บนบ่าเพียงลำพัง แต่ทว่าในความเงียบงันและความโดดเดี่ยวทางการเมืองนั่นเอง กลับกลายเป็นเตาหลอมที่ทำให้เขาได้หยุดคิดและมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เขาค้นพบช่องว่างขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่กลางสังคม ช่องว่างระหว่างความล้ำสมัยที่ไร้รากเหง้า ซึ่งอาจพาสังคมลอยเคว้งคว้าง กับความมั่นคงแบบเก่าที่แข็งทื่อจนเปราะบาง และต้องการการปรับตัว คชโยธีเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า เสียงของเขาไม่ใช่เสียงที่ตกยุค แต่เป็นสุมเสียงตัวแทนของกลุ่มคนผู้ถูกลืม The Forgotten Voices กลุ่มคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยที่ยังคงรักและศรัทธาในจารีตประเพณี แต่ก็ปรารถนาจะเห็นประเทศชาติก้าวเดินไปข้างหน้า อย่างมีรากฐานที่มั่นคง ไม่ใช่การก้าวกระโดดจนลืมกำพืชเดิม บทสรุป คำถามถึงอนาคตและการเปิดใจ เมื่อมาถึงบรรทัดนี้ คำถามสำคัญที่สุดอาจไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณเห็นด้วยกับแนวคิดของเขาหรือไม่
แต่อยู่ที่ว่าในระบอบประชาธิปไตยที่เราต่างพร่ำบอกว่าต้องการความหลากหลาย เราพร้อมแค่ไหนที่จะเปิดพื้นที่หัวใจเพื่อรับฟังความหวังในเฉดสีที่เราอาจไม่คุ้นตา คชโยธีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่เด็กหนุ่มที่โผงผางและเปราะบางคนเดิมอีกต่อไป กาลเวลาและแรงกดดันทางสังคม เปรียบเสมือนช่างเจียระไนฝีมือเอก ที่เปลี่ยนก้อนหินขรุขระให้กลายเป็นอัญมณีที่แข็งแกร่ง เขาได้กลายสภาพเป็นอาวุธทางความคิดที่คมกริบ พร้อมจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าคำว่าคนรุ่นใหม่ไม่ได้มีนิยามเพียงแบบเดียว และไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันเสมอไปเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรม แล้วคุณล่ะครับ เมื่อมองลึกลงไปในแววตาที่นิ่งสงบ แต่เปี่ยมด้วยพลังของชายคนนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณมองเห็นอะไร คุณเห็นเพียงภาพฝันเฟื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่พยายามฝืนกระแสโลก หรือคุณกำลังเห็นความจริงที่แสลงใจ ความจริงที่ว่าสังคมไทยอาจจะขาดรากยึดเหนี่ยว จนต้องหันกลับมามองหาใครสักคนหนึ่งที่กล้ายืนหยัดในสิ่งที่คนอื่นทิ้งไป แม้ว่าความจริงนั้นจะเป็นสิ่งที่สังคมยังไม่กล้ายอมรับออกมาดังๆ ก็ตาม